โอเค
ปวดคอค่ะปวดตั้งแต่ช่วงต้นคอค่ะลงไปถึงเอวเลย เป็นมาก็ประมาณห้าถึงหกเดือนได้แล้วค่ะ อาการเห็นชัดๆก็คือจะปวดช่วงบ่าเนี่ยค่ะปวดปวดมาก แล้วก็เวลานอนนะคะจะนอนราบไม่ได้ จะต้องนอนตะแคงอย่างเดียวเพราะว่าตรงส้นเท้าอะค่ะจะปวดมากเลย
ครับผมวันนี้ผู้ป่วยมีอาการเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
คือปวดตั้งแต่ต้นคอค่ะลงไปถึงเอวเลย
อืม อ๋อครับอ่ามีเป็นมานานยังครับประมาณ
อ่า ประมาณห้าถึงหกเดือนได้
อ๋อแล้วมีอะไรที่ปัจจัยที่ทำให้ปวดมากขึ้นหรือว่าน้อยลงไหมครับ
น่าจะเป็นการทำงานหน้าคอมมากกว่าปวดหลังเลิกงานค่ะก็จะปวด
อืม หลังเลิกงานก็คือจะปวดเลยใช่ไหมครับคือมันปวดร้าวลงไปที่ปลายเท้าเลยใช่ไหมครับครับ
ก็ ใช่ ค่ะ จะนอน นอนหงายไม่ค่อยได้
อืมนอนหงายไม่ค่อยได้โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นแผนการรักษานะครับก็จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ปรับโครงสร้างนะครับเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับอ่า แนวเส้นประสาทนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตรวจร่างกายเพื่อ confirm อาการอีกทีหนึ่งแล้วเข้าสู่กระบวนการการรักษาได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะทำการตรวจร่างกายนะครับ โดยการตรวจสภาพกล้ามเนื้อนะครับตรวจจุดกดเจ็บดูองศาการเคลื่อนไหวของส่วนต่างๆที่มีอาการนะครับแล้วก็มีการตรวจวัดแนวของกระดูกสันหลังในส่วนต่างๆเพื่อที่จะได้รู้ปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้อย่างตรงจุดครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการคลายกล้ามเนื้อให้กับผู้ป่วยนะครับเพื่อให้สภาพกล้ามเนื้อของผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในสภาวะที่พร้อมสำหรับการปรับโครงสร้างครับ ขอพักความโอเค หายใจออก หายเข้าลึก หายใจออก ต่อมาก็จะเป็นการตรวจหลังการรักษานะครับ ซึ่งการตรวจหลังการรักษาเนี่ยจะทำให้แพทย์นะครับได้ทราบว่าการรักษาในครั้งนั้นๆผู้ป่วยดีขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ ก่อนการรักษานะครับส้นเท้าข้างซ้ายของผู้ป่วยนะครับจะสั้นกว่าข้างขวาประมาณหนึ่งเซนติเมตรแต่เมื่อหลังการรักษานะครับเราจะสังเกตได้ว่าส้นเท้าทั้งสองข้างเนี่ยมีระดับที่ใกล้เคียงกันมากขึ้น ในส่วนสุดท้ายนะครับเราจะมาดูแนวของกระดูกสันหลังส่วนคอ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าหลังการรักษาเนี่ยองศาของความยื่นของคอเนี่ยน้อยลง หลังจากการปรับโครงสร้างแล้วนะครับเราก็จะทำการประคบร้อนให้กับผู้ป่วยนะครับเพื่อลดอาการปวดแล้วก็ลดผลข้างเคียงจากการรักษาครับ
วันนี้คุณหมอก็ได้ปรับโครงสร้างของตั้งแต่ต้นคอค่ะจนถึงเท้าเลยค่ะแล้วก็ส่วนตัวคือชอบก็คือชอบในการปรับโครงสร้างของต้นคอค่ะเพราะว่าเสียงดังมากเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่าขาตัวเองไม่เท่ากันก็วันนี้แหละค่ะคุณหมอก็ได้ปรับกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนวดให้ค่ะประคบด้วยค่ะเบาเลยค่ะโล่งเลยรู้สึกสบายมากเลยค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะจากปกติที่แบบยืดแล้วก็จะปวดอะค่ะตอนนี้คือยืดคือสบายตัวเลยชอบชอบเลยค่ะชอบวิธีการรักษาของที่นี่ชอบกระบวนการแล้วก็พี่ๆทุกคนก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ